สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกไม้แบบง่ายกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกไม้แบบง่ายของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ กลีบก็จะเป็นชั้นๆ มีด้วยกันสามชั้นเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นแบบใสค่ะ ข้างในมีลายเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นเบอร์สองค่ะ จำนวนสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะมาวางเรียงกัน ด้านที่เป็นลายก็เอาไว้ด้านนอกนะคะ จากนั้นก็จะพับริบบิ้นลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตร ก็จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกันค่ะ โดยจะหยิบริบบิ้นออกมานะคะ สองเส้น และเอาด้านสั้นนะคะไว้ด้านหน้าแบบนี้เลย จากนั้นใช้เส้นที่สองนะคะ ขวามือค่ะ คล้องเข้าไปที่เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะ จะคล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่เราจะนำมาลอดเส้นที่หนึ่งนะคะ จะลอดทางซ้ายมือ จากนั้นก็จะกางริบบิ้นออกแบบนี้ค่ะ และเอานิ้วล้วงเข้าไปตรงกลางนะคะ หยิบริบบิ้นเส้นที่สามให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นจะนำเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น แล้วก็พับริบบิ้นเส้นที่สั้นๆนะคะ ข้างบนค่ะ พับลงมาข้างล่าง เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นข้างบนและเส้นซ้ายมือ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับแล้วก็บีบ บีบ บีบอย่างนี้นะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะพลิกริบบิ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นๆนะคะ ทั้งสี่ด้าน เราจะนำมาลอดช่องค่ะ ก็จะลอดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านพอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราก็จะบีบๆสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ บีบตรงช่วงนี้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เวลาตัดนะคะไม่ต้องตัดชิดมากเกินไปค่ะให้เหลือไว้นิดๆนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้กันค่ะ จะเริ่มจากเส้นด้านบนนะคะเป็นเส้นแรก เราจะพับริบบิ้นไปทางข้างหลังแบบนี้นะคะ จากนั้นก็คว่ำปลายลงแบบนี้ค่ะ ใช้ปลายของเขานะคะเสียบเข้ากับด้านข้าง ทีนี้ เราจะดึงแล้วค่ะพอดึงนะคะเขาจะตั้งแบบนี้คล้ายๆกับเป็นกลีบบัวค่ะ ก็กดกดเขาให้มีปลายที่แหลมคมนะคะเหมือนเดิมค่ะบิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็คว่ำปลาย นะคะแล้วก็เสียบเข้ากับด้านข้าง เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนทีนี้เรามาจัดทั้งสี่ด้านค่ะให้สวยงามให้เขากระชับ แบบนี้ค่ะดึงๆนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำเกสรกันค่ะ โดยจะหยิบริบบิ้นเส้นข้างล่างนะคะทางซ้ายมือขึ้นมาเป็นเส้นแรกหรือเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเส้นถัดไปค่ะเอามาทับเส้นที่หนึ่ง นะคะ เส้นที่สามค่ะมาทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ค่ะมาทับเส้นที่สามนะคะ เราจะทับในลักษณะแบบนี้ นี่ค่ะ จากนั้นก็ใช้มือขวานะคะ ทำท่าแบบนี้ค่ะแล้วจับริบบิ้นเดี๋ยวเราจะบิดริบบิ้นกันค่ะ แล้วใช้นิ้วโป้งซ้ายนะคะกดตรงกลางของเกสรนะคะ ทีนี้เราก็จะหมุนกันค่ะ นี่นะคะ หมุน ประมาณ สองรอบค่ะ พอเราทำครบสองรอบแล้วนะคะ เราก็จะรวบริบบิ้นจับเอาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วดึงริบบิ้นเส้นข้างนอกค่ะออกมา จากนั้นให้จับริบบิ้นในท่านี้ เนี่ยค่ะ คว่ำปลายริบบิ้นแล้วหงาย นะคะ เสียบเข้ากับช่องข้างๆของเขาเลย อย่างนี้ค่ะ ทีนี้ก็ดึงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ต่อไปเส้นที่สองนะคะ ก็คือเส้นถัดไป จับริบบิ้นมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ เสียบเข้าไปค่ะ ก็เหมือนเราทำดอกกุหลาบอะค่ะ เกสรของเขาก็คือเกสรดอกกุหลาบ ทีนี้ก็เส้นที่สี่แล้วค่ะ พอได้สี่ด้านแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาจัด ตัว เกสรนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราจัดหลวมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราขอไปจัด ตรงด้านนี้นะคะ ให้เรียบร้อยนี่ค่ะ จัดให้สวยงามแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำกลีบด้านนอกกัน ใช้นี่นะคะ บิดไปด้านหลังค่ะ และบิดไปด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็เสียบเข้ากับด้านข้างตรงนี้เลย นะคะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านหลังค่ะ จะเป็นกลีบ แหลมๆแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็พับริบบิ้นไปด้านหลังอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับ ช่องตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นช่องฐานของเกสรนะคะ ก็จะได้กลีบที่สองแล้ว ทีนี้ก็ทำกลีบที่สามนะคะ กลีบที่สามเราจะใช้ริบบิ้นเส้นข้างบนค่ะ เส้นข้างล่างนี้ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำอย่างนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ ทีนี้เราก็ทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำกลีบชั้นที่สองกันค่ะ เหมือนเดิม พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นไปด้านหลังอีกหนึ่งรอบ ทีนี้ เราก็จะใส่ข้างหลังของกลีบแรกค่ะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ นี่เราทำไปเราก็จัดให้สวยงามด้วยค่ะ แล้วก็พยายามให้เขาลดหลั่นกันนะคะ ระหว่างกลีบแรกและกลีบที่สอง ต่อไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับไปข้างหลัง และพับไปด้านหลังอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ จัดไปด้วยค่ะ เพราะว่าบางทีริบบิ้นอันนี้มันอ่อนค่ะ เลยต้องคอยจัดเขาตลอด ทีนี้อันนี้นะคะ เวลาที่เราทิ่มลงไป สอดลงไปเนี่ยค่ะ เขาจะไปโผล่เอาตรงหลังกลีบดอกไม้ เราต้องยกกลีบเขาขึ้นมานะคะ ปลายเขาก็จะออกมาอย่างนี้อย่างง่ายดาย ถ้าเกิดเราไม่ยกกลีบนะคะ เขาก็จะเข้าไปติดอยู่ข้างใน อย่าลืมค่ะ นี่ต้องยกกลีบขึ้นมา นี่นะคะ เราก็ได้ชั้นที่สองแล้วค่ะ จะทำแค่สองชั้นนี้ก็ได้ค่ะ ก็สวยงามมากเลย แต่เราอยากได้สามชั้นนะคะ ก็จะทำต่อเหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหลัง แล้วพับไปด้านหลังอีกรอบนะคะ แล้วก็เสียบเข้าด้านหลังเลย ของกลีบที่สอง เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้งสี่กลีบเลยค่ะก็ทำชั้นที่สามเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีความเป็นชั้นสวยมาก ทีนี้ก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ทีนี้ตรงนี้เราก็ตัดออกได้เลยค่ะ เพราะว่าที่ไม่ให้ตัดหมดนี่นะคะ เพราะว่ากลัวริบบิ้นมันกระเด้งออกมาค่ะตอนนี้เราก็ทำดอกไม้แบบง่ายของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความเป็นชั้นสามชั้นสวยงามมากๆเลย อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกไม้ของเรา